พี่ภูมิคือ เกิดบ้าอะไรเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยทำอะไรเนี่ย ปลาทับทิมนึ่งมะนาวคือเด็ดดูจากสีแล้ว
มีถั่วด้วย
ดีนะเราไม่หลวมตัวเปลี่ยนชุดว่ายน้ำมาเกือบละ เกือบไปมากๆละ
คือเราอะอยากนะแต่มันหนาวอะ
อยากอะไร
อยากว่ายน้ำ
อืม
เข้ามาในห้องเนี่ยแล้วหนาวแล้วแบบอาบน้ำโอ้ยอะไร
ใช่ใช่เราคิดว่าอาบน้ำก็ไม่ไหวนั่นแหละ เธอกินกุ้งกับเราปะเราตักไป
เออได้พอไม่ได้อาบมานานแล้วใช่ไหม
ใช่อย่าบอกใครนะ
บอกตรงอยู่ในนี้ไม่ไม่เคยอาบสะอาดเลย
เราสะอาดสุดตอนไหนหรือวะ มันไปภูเก็ต อาบน้ำร้อน คิดดูเองกันเมื่อกี้ทีละ
คือมันอาบอะแต่มันไม่สะอาดเท่าที่ควรเพราะว่าแบบหนาวมากอะ
ถ้าเราลื่นนะแล้วเราล้มหัวฟาดพื้นอีกครั้งนึงนะ เราจะไม่ให้อภัยสามคนนั้นเลยเว้ย
เดี๋ยวเอาช้อนนี้มาตัก โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระเทียมเต็มเลย เบื่อการอาบน้ำไม่เกลี้ยง มันจะมี
เราช่วยไหม
จะมีวันที่เราอาบเกลี้ยงๆเว้ยคือวันที่แบบ ยอมมากๆอะ แล้วก็เอาไอ้ไอ้นั้นนะขัดแบบขัดขัดกระจาย ตั้งแต่เข้ามานี่ประมาณ ไม่ถึงสิบครั้ง แต่อยู่มาแล้วเก้าสิบวัน
มันแนวที่ตักอะ
<laughs> คืออะไร
เร็วจริงๆสกปรกว่ะนะแบบเป็นคนนี้
หรอเอม เมื่อกี้เพิ่งพูดเอง
น้ำไม่ได้โดนตัวกูเลยเฮ้ยเฮ้ยพออีกแล้วเห็นไหมเนี่ยชวนเราพูดไปพออีกแล้วเนี่ย
เอม
เนี่ยเราจะโดนทำโทษเพราะเธอเนี่ย
ยังไม่ทันได้พูดสักคำไหม แล้วมาหาว่าเราเป็นคนทำให้พูดไม่เพราะคือล่ะ
เป็นซะอย่างเงี้ยนะมันไม่ยอมรับความผิดไงคนเราอะ
ไม่ทันได้พูดอะไรสักคำ
ไอ้
ไอ้เนี่ย
ยะ
ไอ้เนี่ย
ไอ้ยะ
ไอ้เนี่ย เคยมีคนชอบพูดว่าไอ้ยะแบบจนเราเกลียดคำเนี้ย
ไอ้ยะ อะไรนะไม่เข้าใจ
เคยมีคนพูดแบบพูดได้หน้าหมันไส้จนเราเกลียดคำเนี้ย
ทำไมอ่ะ
มันพูดแบบไอ้เนี้ยไอ้เนี้ยแล้วแบบเสียงแหลมๆมารำคาญมากเลย
ตักน้ำจิ้มมาเยอะเลย
คือจริงๆเราไม่เราไม่จำเป็นต้องตักแยกดีวะ
ไก่มันอร่อยมากเลยอ่ะแม่มะม่วงอ่ะ
เราไปชิงช่องแป๊บนึง
นี่ช่องอีกละ เฮ้ยปลาอร่อยมากน้ำ ปลาอร่อยจุง อืม เขาบอกว่าเหลือเวลาแป๊บเดียวเขาจะเก็บแล้ว
ใช่เหรอ
ครึ่งชั่วโมง
ครูแสดงว่าครูจะเข้าเรา
อืม
ไม่ใช่
ทีนี้ดีเนาะในบ้านเหลือกันแค่สองคน
ถ้าเป็นของคนจริงก็เป็นบ้า
เราอะเป็นบ้า
อืม อืม
รู้เฮีย ไม่ไหวจริงอะ คือเหมือนอะไรเหมือนเด็กอะจริงๆตัวแบบไม่โตอะ เครียดรับไม่ได้รับไม่ได้ เดี๋ยวช่วยน้ำด่วนเดี๋ยวเอาไปซื้อให้ แบบเป็นตัวแบบให้มันใส่แบบเป็นกบอะ
ที่ไหนไม่ดีวะเฮีย
มันยังไม่ตายอ่ะวะ มันกระโดดอ่ะ พี่กุ้งเต้น กุ้งมันยังไม่ตายค่ะ
ก็ตัดแบบนั้นมันจะดิ้นหลุดมา เออ อืมงานห้อง อืม
ดูกิน
ที่สองวันต่อกันเลย บ้าจริงใครจะอดใจไหว
สนใจเรื่อง
แกงส้ม
ผมไม่ให้พูดถึงคนอื่นก็ <laughs> โอเคเราขอโทษเรื่องนี้เราผิดเรื่องนี้เราผิด หืม น้ำกินกุ้งเหอะ
อืม
สุดจริงๆ กุ้งต้มนะครัช ขอขอบคุณครัวเจงง้อนะคะ
ครัวเจ๊งอค่ะ
เบอร์โทร ศูนย์สอง สองหกแปด ศูนย์แปดศูนย์หนึ่ง
เป็นผู้สนับสนุนให้เรา บ่อยมากๆน่ารักมากๆเลย อร่อยมากๆถ้าไม่มีเจ๊งอเนี่ยเราทำอะไร
จะไปหาเจ๊เงาะ คือ Kung Waw นั่นเอง ขอรอเลย บ้าหรือเปล่า
ไม่อะไรเนี่ยตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
อารมณ์ดีวันนี้
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้เราเราไม่ดีเลยเราดี ใช่ปะ
ถ้าอารมณ์ไม่ดีสองคนจะเป็นไง จะเป็นเหมือนวันนั้นไง ไม่เว้ยอารมณ์ดีเฉยๆไม่มีอะไร
อืม
จะได้กลับบ้าน
ใกล้ละ
ล้อเล่นน่ะ อารมณ์ดีได้ไปอิมแพค
ได้กี่วัน
ฮะ
อีกกี่วันเนี่ย
ไปอะไรกี่วัน
กลับบ้าน
อิมแพคเหรอหรือว่าอะไร
กลับบ้าน
คืออะไร แบบแป๊บเดียวไม่อยู่คอนโดแล้ว
มันโดนเรา
ใช่คอนโดเธอ เร็วจริง ใครได้แล้วก็ไปอยู่อ่ะไม่สนอ่ะ คือกุญแจห้องอ่ะทุกคนต้อง ให้เว้ยให้เพื่อน
อืม นี่จริงจังเลยเนี่ย นี่จริงจังเลย
นี่คือจานเรา
เออแต่เรามันไอ้นี่ไม่ได้เราฝากหน่อยดิ
จริงจังคือต้องปั๊มให้เพื่อนสิบสองคนใช่ไหม
ใช่
ใครจะไปใช้วันไหนก็ได้
อืม พี่ว่าหมวยห้ามใช้พร้อมกัน
น้ำไม่ใส่ไม่ดีป่ะ เนี่ยไปใส่ลายเขา
อ๋อเดี๋ยวจะดูไม่ดีไงก็เดี๋ยวหมวยจะดูไม่ดี
คิวโดนใส่ลาย กุ้งอร่อยมาก
ไม่ใหญ่ว่ะ
ไหนผักกระเฉด
ก็อยู่ในแกงส้มไง วิวิ
อันไหนคือผักกระเฉดวะ
นี่ไง รู้จัก
มันไม่แกะให้เราบ้างอ่ะ
ขอแกะกินเองก่อนนะ
ขอได้ป่ะ
ยังไม่ได้กินเลยขอกินเองก่อน
ขอได้ป่ะ น้ำน้ำ
ขอกินเองก่อนเดี๋ยวแกะให้
แป๊บหนึ่ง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 ขอวัดใจก่อนน้ำ
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยต้องนะ
ฉันขอกุ้งตัวนี้ได้ป่ะ น้ำ เราอยู่กันมากี่สัปดาห์เอ็มดูเรา
เราแกะให้ตัวใหม่เราแกะตัวใหม่ให้
น้ำเอ็มขอตัวนี้
มันกำลังจะเข้าไปแล้วเอง
น้ำ
มันเหมือนย่างอยู่สุดท้าย
นะ ฮะ
คืออะไรแกะกุ้งไม่เป็นอ่ะ
ขอน้ำเปล่า
แกะกุ้งไม่เป็นอ่ะ
ดูดิ อ๋อ
น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
แม่
อร่อยเลย อืม
จ้องมาตั้งแต่ตักมาแล้วไอตัวเนี้ยบ้าเอ้ย
น้ำ
ปากุ้งใส่หัวเลย
น้ำ อันนี้มันจานข้าวเรานะ
ปากหน่อย
น้ำ
มันเด็ดตรงมีผักกระเฉดนี่แหละ
เนี่ยเนี่ยมันกินแล้วมันมาไว้จานเพื่อนเนี่ย
ปากหน่อย
กลับไปด้วย
อืม
อร่อยมากพูดเลย
แน่นปึก
นั่นเหมือนเนื้อน้ำเลยครับ
อืม
ไม่กินหัวกุ้งกันเหรอ
มันตัวเล็กมันกินหัวกุ้งไม่อร่อย
อร่อยเรากินแล้วเมื่อกี้
อ้าวกุ้งกุ้งในชะอมก็มีนี่
ฮะ
กุ้งในชะอมก็มีเนี่ย
ใช่เหรอ
แกงส้มชะอม
แต่ตัวเล็กกว่าเอ้ยแต่ตัวพอๆกันนี่หว่า
แต่กุ้งลวกอร่อย
เพียเลยอะ
ต้มส้ม ว่ายน้ำแค่นั้นพีคิวอย่าเวอร์
เพียเลยจริงๆ เอ้ย
เราแกะแบบมันไม่ได้ต้องกินอย่างเงี้ย
จริงอะ มันจะแกะมันแกะไม่เห็นยากเลย
กินแบบนั้นไม่ได้
กินอย่างนั้นกินอย่างนั้นได้ยาก
อืม
ไม่แกะมันไม่ได้แกะง่ายแต่เนี่ย
เอาแล้วจานเอ็มมันเป็นหนักมาใหม่
อะไรนะ
แล้วจานเอ็มแล้วตักกุ้งมาเพิ่ม
แค่ตักยังไม่หมดเลย
ถามถามเอ็มกันไหมว่าเอ็มกินข้าวอีกไหมเอ็มจะ
ยังกินอีกไหม
<laughs> ไม่ทันแล้วไหม
กินอีกไหมล่ะ
เอาจานใหม่ปะ
เออไปเอาจานใหม่ปะ
เล็บไม่มีแกะลำบากเหลือเกิน
มันแกะไม่ยากเลยเห็นไหมเนี่ย
คนอื่นอะคิว
ดูดิ
ยังแกะ
ไม่มีเล็บแกะลำบาก
ไม่ยากเลย ไม่เกี่ยวกับเล็บ
พี่โบ ไม่ยากมันต้องอย่างนี้ อ่ะฮะ ยาก อย่างนี้เรียกไม่ยาก
เอาเอาอิ่มแล้ว
งบปะ
บอกไปตักกุ้งมาอีกคิว แน่นเนาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
กลมกล่อม
มันแน่นอะเนื้อมันแน่นอะตัวไม่ได้ใหญ่มากเลยเนื้อมันแน่น
ท่านผู้ชมคะ มันจะไปตักข้าวมา
เอ็มจะกินอีกปะล่ะก็ไปเอาจานใหม่เดี๋ยวคิวล้างให้ก็ได้อ่ะ
เออ
บอเล่น
เนี่ยเป็นได้อย่างนี้
พี่กับน้ำอ่ะ
น้ำมึงล้างเองไปไปล้างเองไป
ให้น้ำนะให้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ก็น้ำ
ทำตัวอย่างเงี้ย ใคร
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยบ้า
โอ้ยทุกทุกทุกอย่างอะน้ำพี่เกลียดทุกอย่างที่เป็นน้ำเลย
ดีตรงนี้แหละ
อะไรวะ
คิวตักปลามากินอร่อย
ไม่กินปลา
อร่อยมาก
อืม
คือไม่กินปลาไง
อร่อยมาก
ถึงว่า ถึงว่า
ตลาด
อืม
เนี่ยก็ไม่กินปลา
ใช่เอ็มก็ไม่กินปลา
ถึงว่า
ถึงว่าเหมือนกัน เพิ่งมากินตอนโตอ่ะไม่ทันแล้วอ่ะตอนเด็กไม่กินปลาไง
แต่ชอบกินปลาทู
เอ็มชอบไว้ชีวิตปลา
อืม
ปลาทูกับน้ำพริกกะปิ
น้ำพริก
อือหื
อืม
อ
สุดๆ
เราไว้ชีวิตปลา เรากินแค่หมูกับเนื้อ ไว้เราไว้ชีวิตสัตว์สัตว์ปลาไหนนะ ปลาอย่างเดียว ปลาอย่างเดียว คือเราไม่ได้กินเยอะขนาดนี้โอเคปะ
เคยกินปลาสลิดปะ
กิน
ไม่ชอบกิน
อืมเอาต้องทอดแบบกรอบกรอบแบบกรอบกรอบที่แบบไม่รู้สึกถึงก้างเลยอะ
เป็นไรเป็นไร
เพราะพี่เคยได้กินปลาสลิดตอนแบบมันตากแห้งโคตรโคตรคาว
อืม
ก็เลยไม่ชอบกิน
คือมันเค็มใช่ไหมปลาเค็ม
ปลาเค็มคือปลาอินทรี
เอาอีกแล้ว
ใช่
เอ็มไม่ค่อยรู้เรื่องสัตว์เท่าไหร่ถามน้ำแต่เมื่อวาน
ปลาเค็มคือปลาอินทรี
เฮ้ย
น้ำอะ
ไม่รู้ว่าลูกน้ำเป็นลูกยุงเว้ย
รู้ไหมว่าลูกออสคือ คืออะไรรู้ป่ะ
ลูกออกเป็นอะไรรู้ป่ะเนี่ย
ไม่พี่
นี่เราไม่รู้ว่าลูกน้ำเป็นลูกยุง
ยังมีบุคคล ยังมีบุคคลนี้อยู่บนโลกพี่
ไม่ เอ็มไม่ค่อยรู้เรื่องสัตว์เว้ยจริงๆ
แล้วลูกออนก็ไม่รู้ว่าคือลูกอะไรโลมาไม่รู้ว่าเป็นปลาด้วยถามคนอื่นดิ
เรามาเป็นปลาโลมาไง ก็เนี่ย
หรือว่านี่ไม่รู้อีกคนนึง
รู้วันนี้รู้
เออ บ้าจริง
ไม่เราไม่เก่งเรื่องสัตว์จริงๆ
นี่ยังไม่รู้เลยนะว่ายุงออกลูกเป็นไข่หรือออกลูกเป็นลูกน้ำ
ไม่รู้อ่ะอันนี้ออกลูกเป็นไข่ อันนี้ออกลูกเป็นไข่ก่อนแล้วค่อยเป็นลูกน้ำ
แล้วเป็นอะไรอีก
เป็นลูกน้ำ
แล้วเป็นอะไรอีก
เป็นลูกน้ำเสร็จแล้วก็เป็นยุงเอ้ยเป็นเป็นเป็นลูกน้ำเสร็จแล้ว
ไม่ใช่
เป็นผีเสื้อก่อนเป็นเป็นดักแด้ก่อนเป็นดักแด้ก่อน
ถูกแล้ว
จริงเหรอเป็นดักแด้ก่อน
ไม่เป็นไอ้นี่ก่อนเป็นตัวม่วงก่อนโห
เป็นดักแด้
อ๋อตัวโม่ง
เนี่ยเออนี่โหเรียกมาโรงเรียนอะไรกันเนี่ย
เนี่ย อ้างอิงสถาบันอีกแล้วเนี่ย
ฉลาดมากดิคนพูดอะ
รู้แค่เรื่องยุงทำมาเป็นฉลาดเลย เอาเรื่องหลักมารู้เรื่องอื่น
แค่เรื่องยุงมันน่าภูมิใจตรงไหนวะ
เออ มันรู้แค่เรื่องยุงอ่ะ
มันไม่ได้เล่า
ถ้าตัวเองผลิตหลอดไฟค่อยมาพูดกัน
กัน มันไม่ได้
เดี๋ยวนะคือน้ำอะรู้แค่เรื่องยุงอะแต่พูดเหมือนตัวเองฉลาดแบบ
ไม่มันไม่ได้รู้แค่เรื่องยุงคือมันเป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะรู้เข้าใจป่ะ
แกเพาะพันยุงมาใช่ไหมบอกมาเลยนะ
เพราะพันยุงขายที่บ้านนะ
มันเป็นเรื่องที่ everyone ควรจะรู้เว้ย
ไม่ไม่จำเป็นนะ ไม่เกี่ยวเลย
มันเป็นเรื่องที่แบบเขาจะสอนช่วงที่แบบ หน้าฝนแล้วยุงมันชุม
หมดยุง
อ่ะแล้วยุงชุมทำทำไงต้องใส่ทรายป่ะ
แล้วเรา
ไซอาเบต งงอีกงงอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกออนนี่คืออะไร
ลูกออสนี่คือลูกยุง
ลูกกบนะ
อะไรนะ
อ๋อลูกลูกออสคือลูกกบ
ลูกเอาคือลูกยง
ลูกออสนี่คือลูกกบ
แล้วตีเลย
แล้วไม่เกี่ยวกับยุง
ไม่เกี่ยวหมายถึงมันก็มันก็เป็นพอๆกับเหมือนเหมือนเหมือนยุงไงเป็นลูกออสก่อนแล้วลูกออสจะเริ่มมี
อืมกระเทียม
แล้วเวลาในวิทยาศาสตร์ครูเขา
ขาแล้ว
น้ำกระเทียมเต็มเลย
ใช้วงจรชีวิตอะไรยกตัวอย่างวะ
ไม่ลูกออสกับลูกน้ำไม่เกี่ยวกันใช่ป่ะ
แต่คือมันอยู่มันมันเกิดขึ้นมันมันมันอยู่ที่น้ำเหมือนกัน
กระเทียมเต็มเลย
ใช่ใช่เมื่อกี้จัดมาแล้ว
มันอยู่ที่น้ำเหมือนกัน
อ่า
เออ
อยากกินก็สงสารครูก้อง
แต่คือลูกออสจะเป็นตัวกลมแต่มีหาง
คือคือกบทุกตัว
เออ มีห่างแล้วว่ายน้ำได้เว้ย
กบทุกตัวจะมีหาง มีหางแล้วจะมันจะว่ายน้ำได้
ไม่ใช่กบกบทุกตัวจะมาลูกออสเป็นลูกออสมาก่อน
ใช่
ใช่
แล้วคือ
แล้วมันสลัดห่างทิ้งด้วย
พอโตพอโตขึ้นไม่มันไม่ได้สลัดหางทิ้งหางมันจะเข้าไปข้างในแล้วขามันจะเข้ามาแทน
สลัดห่างทิ้ง เฮ้ยมันก็เล่นในแบบเรา
ขามันจะเข้า
เดี๋ยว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 ทำไมเรื่องนี้ไม่เคยเรียนที่โรงเรียนเอาแค่นี้ก่อน
ขอกินกุ้งด้วย
เอาเลยพี่
ก็นั่นแหละก็ถึงถามว่าทำไมโรงเรียนไม่สอน
หรือว่าสอนมาเด็กแล้วเราไม่ได้เรียนมั้งเราเราไม่เข้าห้อง
ไม่หรือไม่จำ
ยังไม่หลับเราหลับเหรอหรืออะไร
หลับตั้งแต่เด็กเลยเหรอถามจริง
จริง
มาร์ค มาร์คเจอผีเหรอ
เด็กๆเราไม่กล้าหลับในโรงเรียนเลยอะ
ผีที่ไหนอ่ะ
อยู่ห้องผม
เนี่ย มันเล่นกันอยู่เลยใช่ไหม
คุณครูมาแล้วใช่ไหม
ฮะ ครูอย่าพึ่งค่ะ
ใช่ แต่แล้วแล้ว
เราไม่กล้าหลับในโรงเรียนเลยนะตอนเด็กอะตอนประถมเนี่ย
โอ้โห
ตั้งใจเรียนมากบอกเลย
เอามาผมเหรอแล้วมัธยมล่ะ
ตอนอนุบาลอะ
อืมหลับตรงไหนได้หลับอ่านหนังสือตรงไหนได้อ่านอะโดดตรงไหนได้โดด
ตอนตอนอนุบาลอะเอ้ยอนุบาลหรือปอวะ ปออะ
มหาลัยนี่นอนอยู่หอเลย
ไม่ไปเรียน
ไม่
ไม่
เลย
ได้ไป
กระดิกเลยอะ
ตอนเราอยู่ปออะพ่อแม่เราครูเรียกพ่อแม่เรามาเลยที่โรงเรียน
บอกว่าชอบหลับในห้องเรียน
ไม่เขาบอกว่าเราอะเป็นเด็กที่แบบ เต้นไม่หยุดเลยเว้ยเขาสอนเราก็ไปเต้น <laughs> เขาเต้นอยู่แบบอยู่ห้องอย่างเงี้ยเราเต้นเราอยู่ข้างหลังห้องเต้นเต้นเต้น
ยินดีด้วย
แบบซนมากลูกคุณพ่อคุณแม่ซนแบบด่าด่าพ่อเราก็จะพูดไปคำหนึ่งว่า ไม่เป็นไรครับคุณครู ที่บ้านผมผมรักเด็กซนครับโอ้โหครูเงียบกริบเลย
อืม จริงเหรอ
<laughs> โคตรตลก ขำ คือเรามาสอบวิทยาศาสตร์เราก็ยืนเต้นอยู่หลังห้องคือแบบไม่รู้เป็นบ้าอะไรตอนนั้น
ตอบอะไรนะ
สอนวิทยาศาสตร์แบบทำข้อสอบอะพี่ไม่ทำเว้ย
อืม ไปเต้น
อืมเต้นเต้นต้องเต้นให้เสร็จก่อนแล้วเราก็ค่อยมาทำอะปสองอะไรเงี้ยตอนเด็กๆอะ มันส่งตัวเองตอนนั้นอะ
บอลทูบีค่ะ
ไม่ไม่ไม่คือแบบเรารู้สึกว่าเราอะ เราอยากเต้นอะเราก็จะลุกไปเต้นแล้วก็มาทำแล้วก็ไปลุกเงี้ยแล้วอาจารย์ก็ด่าปสองปสองปสาม
ปออะไรนะ ปสอง
เก็บกระเป๋าตังค์ได้ แล้วกระเป๋าตังค์อะตังค์มันเยอะมาก แล้วมีแบบเป็นของสำคัญอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วครูเลยทำหนังสือชมเชยไป
อืม
ส่งไปให้ ให้เราไปให้แม่ แล้วปั๊มมันด่วนมาก แล้วเป็นซองสีขาว เออแกล้งแม่เลยทำหน้าแบบ
เอาแล้ว
แล้วก็ยื่นเลย
เอาแล้วอายุเท่าไหร่อ่ะอายุเท่าไหร่อ่ะ
แล้วหน้าแม่แบบ หัวสอง
อ๋อ กำลังได้เรื่องเลยมสอง
กำลังได้เรื่องเลยหน้าแม่แบบซีดแล้วอะซอยผมด้วยช่วงนั้นอะ
หึ
คือเป็นเด็กห้องคิงที่ซอยผมอยู่คนเดียวอะแล้วนั่งติดถังขยะเลยอะ
นี่กินไปกี่ตัวเนี่ยนะ
หลัง สาม หลังห้องแค่ไหนอะสุดแค่ไหนอะนั่งตรงนั้นอะ แบบโคตรเด็กหลังห้องอะ แล้วอื้อหือแม่หน้าแบบหน้าซีด
เอาแล้วเอาแล้ว
เปิดมาอ่านมาสักพักหนึ่งก็เดินมาตบหัวแล้ว จะทำหน้าจริงจังเดินมาหาทำไมอะ
เครียดหมดเลย
ชมเชยลูกสาว
คือแบบเปอร์เซ็นต์น้อยมากไง
ตอนเด็กเคยเก็บตังค์ได้สิบบาทไหมเนี่ย
เอาไปคืนครูเหรอ
ไม่คืนสบายเลยทีเนี้ย จำได้เลยรอแม่
คุณเล่นติดนิสัยนี้แบบจน
รอแม่
กับคุณใช้กับบริษัทหนึ่งใช่ไหมครับคุณพูดมา
รอแม่รอแม่มาที่ที่ที่โรงเรียนมั้งอะไรสักอย่างเนี่ย
จะทำตามสัญญา
เลยเว้ยแต่ตั้งแต่มาเรียนในนี้แหละไม่ค่อยกวน
เรื่องที่ผมรู้สึกผิดต่อคุณครูก็มีหลายเรื่อง
ทำไมอ่ะ
แต่เรื่องที่แบบ ที่รู้สึกผิดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจไง
มีอยู่ครั้งหนึ่งเราอะ
คือแอบก็ตั้งใจ
ตกลงใจใครจะเล่าอ่ะ
แต่แต่แต่ว่าคือเป้าหมายเราจะไม่รู้ว่าเป็นใครแค่นั้นแหละ
ไม่ไม่ไม่
เข้าไปในห้องน้ำครูตอนประถม ห้องน้ำครูจะเป็นอะไรที่เข้ายากมาก แล้วก็เข้าไปแล้วก็ไปแกล้งเหมือนเหมือนเฉินแกล้งเพื่อนอะ ที่เราขัน
เอาขันไปวาง <laughs> โคตรนิสัยไม่ดีอ่ะ
คืออะไรค่ะหรือว่าคืออะไร
เอาไปวางนะ
ขันไปวางตรงประตูเว้ยแล้วเวลาเปิดประตูอ่ะแล้วขันจะตกใส่หัว
แล้วไงแล้วไง ใช่หรอ
เออแล้วน้ำก็บุ้มอย่างเงี้ย
ขอโทษด้วยครับผม
แต่ครูโดนเหรอ
ครูคนนั้น ครูคนนั้นยังหาตัวไม่เจอเอ้ย
ห้องน้ำครู
ครูนั้นทุกวันนี้ก็ยังตามตามหาตัว
นี่แหละ
เนี่ยนะครับในวัดสุดก้าแหละครับผม
เจอละ
พอขึ้นมามัธยมก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนพาไปเพื่อนมัธยมอ่ะ
มีครั้งหนึ่งขับ ขับเบื่อมากขอเล่าเลยไปทัศนศึกษาที่แบบกาญจนบุรีมันก็แบบ
ทำไมต้องไปกลางเนาะ
เอ้าก็โรงเรียนพาไป
ไม่ส่วนใหญ่ทำไมต้องไปกลาง
เคยเป็นนินารีเลยพวกนี้มั้ง
ไม่ไม่เคยไปเว้ยแล้วที่เนี้ยมันมีเพื่อนคนนึง
ยุวกาชาติอะ
อ่ะ โรงเรียนเธอไม่มีเหรอ
เคยเรียน โรงเรียนอะไรนานาชาติใช่ไหม
อืมไม่ได้เอกเอกนานาชาติ
แบบ มันเป็นคนเกาหลีมันก็ผู้หญิงก็แบบเออเออเว้ยแล้วก็เราก็นอนห้องหนึ่งนอนกันมันสองสองคนสามคนมีเรามีคนเกาหลีแล้วก็คนไทยคนนึงแล้วมันแบบเป็นคนขี้อายแกเข้าใจคนขี้อายบ้างแล้วก็เวลาจะเปลี่ยนเสื้อผ้านางก็จะต้องแบบเปลี่ยนหลังแบบเปลี่ยนในห้องน้ำหรืออะไรเงี้ยแต่พวกเราจะเป็น feel แบบตอนนั้นปห้าปหกแล้วอะ
เดี๋ยวนะคนเกาหลีเขาอาบน้ำรวมปะเขาจะอายทำไมวะ
ไม่อีเนี่ยมันอายเว้ย แล้วมันก็อายแล้วความที่มันอายอะแล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งอะอยู่ในห้องน้ำแล้วคนอื่นอะเขาก็มันจะเป็นห้องติดติดกันอะแล้วข้างนอกจะเป็นสวน
อืม
คือเหมือนที่เราพักอะข้างนอกมันจะเป็นเหมือนสวนอะแล้วเพื่อนคนอื่นผู้ชายมันก็จะออกไปวิ่งเล่น
ดูเขาเขาไปการที่เดียวเราใช่ไหมเราไป เราไปไปไปการกันแต่นอนรวมแบบบ้านเดียว ลูกเสือดู
อืมใช่
ดูของเขานี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
ห้องหนึ่งมีสามคน
ของแม็กนอนรวมเหมือนกัน
ไม่สามคนเว้ยทีเนี้ยผู้ชายก็จะออกไปวิ่งเล่นกันผู้หญิงอะ
ความยุติธรรมตอนไหนตอนเด็ก
ผู้หญิงก็เปลี่ยนชุดแล้วด้วยความที่นางอายเว้ยนางเข้าไป
นางอาย
นางอายมากแบบว่าคือเพื่อนอะอยู่ในห้องน้ำเพราะฉะนั้นเขาจะต้องเปลี่ยนชุดทำอะไรสักอย่างแล้วเขาก็เลยบอกว่า ต้องต้องเปลี่ยนเดี๋ยวนั้นนะแล้วอีกคนก็แบบเหมือนเหมือนอื้ออยู่อะไรอย่างเงี้ยนางก็เลยไปเปลี่ยนแบบหลังม่านเว้ยเปลี่ยนเสร็จ ปิดหลังม่าน
เอ้ย แต่
แต่กระจก
แต่กระจกใส
ใช่แต่คือมองออกไปอ่ะไม่รู้เว้ยสรุปคือแบบเพื่อนผู้ชายถ่าย คือเลวแบบ
ทำไมไม่บอกเพื่อนเอง
คือ เอ็มไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนชุดแล้วให้เขาเข้าไปหลังบ้านแล้วเอ็มก็ไม่รู้ว่ามันเห็นเหมือนกันคือ
ปห้าปหกเลย
เออคือโตแล้วคือโตอ่ะคือมันก็ไม่ได้ว่าเด็กอ่ะนางก็ไปเปลี่ยนอยู่เว้ยแล้วเดินออกมาเอ็มก็ถามว่าเฮ้ยยูไปเปลี่ยนที่ไหนมาวะเปลี่ยนหลังม่านเราก็เราก็รู้สึกแบบเอะใจนิดหน่อยเฮ้ยมันมันมองไม่เห็นหรออะไรอย่างเงี้ย
ไม่เก็บไว้กินเก็บไว้กินตอนดึก
มองไม่เห็นหรออย่างเงี้ย
เหมือนเรื่องรีบอร์น
ตลกมากแล้วแบบพอพอเดินออกมาจากห้องอ่ะห้องนอนอ่ะผู้ชายที่อยู่ข้างนอกขำกันแบบเอ็งก็ถามขำอะไรแล้วมันก็ถ่ายรูปไว้
เก็บของไว้ในผม
ใช่ไม่ดีว่ะ
ตลกมากอ่ะ
สงสารเขาอะ
ยังจำได้อยู่เลยอ่ะ คือแบบเป็นเรื่องที่แบบขำถึงทุกวัน
โรงแรมใช่ไหมที่ไปอ่ะ
เออ
วิชาชีพอายุเพศ ครบถ้วนเลยครับ
นอน
แล้วอะไร
เดี๋ยวนะ
เราค่ายลูกเสือ
โรงแรม
เด็กปห้าปหกมาโรงแรมแล้วเหรอ
ก็เขาพาไปทัศนศึกษาพี่
เอาแล้วโรงเรียนพาไป โรงเรียนนานาชาติ
เอ็มเรียนเอ็มเรียนที่ไหน
มันไม่เชิงโรงแรมเป็นรีสอร์ทอะพี่ ไม่ใช่รีสอร์ทไม่ได้ดีขนาดนั้นเว้ยแต่
บ้าประมาณ
บังกะโลเลยจ้ะ
เออ
ผมห้องแค่ธรรมดา มีตอนไปเข้าค่าย เข้าค่ายที่ happy ที่สุดคือได้เข้าค่ายกับสุระ
เอ้
เพราะอะไรนะ
ลูกเสืออากาศ
ย โรงเรียนเรา
ลูกเสืออากาศ
เจอน้ำปะ
บ้านนั้นเป็นยุวกาชาดแต่โหยแต่พี่แม็กห่างจากนั้นมันกี่ปี
ลูกเสืออากาศใส่เสื้อสีขาวนะ
แต่ลูกเสืออากาศใส่เสื้อสีสีเนี่ย
บ้าสีน้ำเงิน
อ๋อ
แล้วเขาเนี่ย
มันคือลูกเสือ
ไป
ลูกเสือลูกเสือ
ไป puppy love กับ
สามัญ
ไม่ใช่สามัญ
เด็กสุระคนหนึ่ง
จริงเหรอ
มันจะมีลูกเสือ
คือเรารู้สึกได้ว่า
puppy love
ของทหารเรือ
เขาชอบเราเว้ย
อู้ยอีแม็ก
มั่นใจตรงนั้น
หลอกอ่ะ
แล้วเขาเขาเล่นละคร
รอเนาะ
คือแล้วคือไม่ไม่คือเราคือพี่เลยเขารู้สึกไหมว่าเราอยากอยู่ใกล้เขา แล้วเขาเนี่ยเราก็เลยไปนั่งดูดูเขาฝึกดูประมาณ
มออะไรเนี่ย
มอธยม
มหนึ่งมหนึ่งมหนึ่งมสองไปนั่งดูเขาแบบฝึกหมา ฝึกหมาแล้วเขาก็นั่งอยู่ตรงนี้เว้ยเราก็แอบไปนั่งใกล้ๆไม่ไม่คนนี้เพื่อนเขาอะมาตามแต่เหมือนเขาไม่อยากไปเลยแต่เอ้ยอยากอยู่แล้วเนี่ยเลย
เขาก็กลัวใช่ไหม
เพื่อนเราก็มาตามไม่ไปเหมือนกันนั่งอยู่ตรงนี้แล้วตอนคืน
แล้วคุยกันไหม
เล่นละคร
คุยกันไหม
ไม่ไม่คุยไม่กล้าคุย ตอนคืนเล่นละครเขาเล่นเล่นบทนางฟ้าโอ้โหแม็กเลยเรียกแม็กเลยเรียกนางฟ้าแม็กเลยเรียกนางฟ้าเพราะว่านางฟ้าตอนตอนแรกไม่รู้จักชื่อเขา
อ๋อ งอ
เรียกเขานางฟ้า
งอ
แต่แม็กแบบเล่นละครแบบต้องแบบเป็นแบบเป็นพ่อคนอะแล้วแบบ เอ้ยเป็นเป็น เป็นลูกเป็นลูกแต่ว่าต้องมีบทแบบทำกางเกงหลุดตูดอะ แบบ คือต้องหลุดจริงอะคือบทนี้มันไม่มีแต่แม็กชอบไปแกล้งเพื่อนเมื่อก่อนเวลาใส่ใส่เกงพละแล้วถ้าเราแบบเอาออกมาสักประมาณเนี้ยดึงลงมาเนี้ยแล้วหุบขาลงมันจะบึ๊บลงไปเองครูก็เลยเอาครูซื้อแล้วต้องเล่นเงี้ยแล้วต่อหน้าเขาแหละแต่ว่าคือมันมีความโชคดีตรงที่ เพื่อนแม็กอะชื่อออสน่ะรู้จักกับคนนี้เคยเรียนโรงเรียนอนุบาลเมืองมาด้วยกัน
โรงเรียนอนุบาลโรงเรียนเมือง
โรงเรียนอนุบาลโรงเรียนอนุบาลอนุบาลเมือง
โรงเรียนเมือง
โรงเรียนอนุบาลเออมนมนะ
เรียนโรงเรียนเมือง อืมมา
อันนี้อนุอนุบาลเมืองแล้วก็เลยถามว่าเฮ้ยชื่ออะไรเขาบอกชื่อขวัญตอนแรกแม็กจำชื่อนามสกุลเขาได้
ขวัญเหรอ
ไม่พอไปถามชื่อ เธอชื่ออะไรชื่อบอยครับ
ตั้งแต่มหนึ่งเหรอพี่
แล้วต่อแล้วต่อ
ก็ไม่เจออีกเลยแล้วไปก็ไอออสเลยเลยสืบประวัติ
อืม
เนี่ยมหนึ่งอะสืบประวัติแล้วออสมีออสมีเขาเรียกสมุดอะไรนะ
connection connection
ไม่
สมุดเป็นชิป
สมุดอะไรเออสมัยสมุดสมุดอะไรนะที่
อ๋อ สมุดที่โรงเรียน
เออสมุดที่แบบรวมจบแล้วจะมีรูปอะเออก็มาไล่หาชื่อเขาไป
โรงเรียนเก่า
อืม
เบอร์โทรศัพท์
เออจำชื่อได้ แต่ก็แค่นั้นแหละผมมันหมาวัด
แล้วเขาก็มาเป็นขวัญอุสามณีในทุกวันนี้
มุ้ย
เพื่อนพี่
จริงเหรอ
แต่ก็มี ไม่แต่ก็มีส่วนเลยนะเพราะว่าเพราะหลังจาก
งดงามอ่ะ
ไอบดินไอบดิน
นั้นนะแม่ก็กลายเป็นชอบพี่ขวัญไปเลย มีช่วงหนึ่งชอบพี่ขวัญ
พอรู้จักมันนี่นะ
อืม
เขาสวยมากนะ
สวยมาก
ผมอยากรู้จัก
พูดเหมือนอะไรง่ายดายมาก
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคือ
อะไรนะ
เอาเขาอยู่เท่าพี่เหรอ
ไม่ผมอยากรู้จัก
อืมรุ่นเดียวกัน
ผมอยากรู้จักไง
สวยมาก
ผมอยากมีเพื่อนเป็นดารา
โอ้ย เต็มเลยพี่
นี่ไงนั่งอยู่เนี่ย
พวกนี้นะ ดูหน้าเลยพวกนี้
เฮ้ย
วันหนึ่งคิวจะได้คุยกับเพื่อนว่าเอ้ยเคยอยู่บ้านเดิมกับพี่แม็กเว้ยตอนนี้เขาไปไกลแล้ว
อยู่ในคุกอ่ะ ไม่ยากเลยนะ
ตอนนี้เขาไปไกลแล้วฮ่องกง ไปดังในฮ่องกง
ฮ่องกง
มองมองแบบแรกเลย
เนี่ยอย่างเงี้ย
นะ
ทำไม
อ๋อ
ด่าตัวเอง
ไบต์
คืออะไร
พี่
แล้วมันคืออะไร
เดี๋ยวนะ
อังกฤษผมไม่เก่งนะ
อะไรอ่ะ
กัดฉันทีอย่างเงี้ย
คิวอยากคิวอยากรู้จัก
โอ้ย
แต่พี่ขวัญสวยจริงว่ะ
เหนื่อยกว่า
ยังไม่เคยเจอตัวจริงเลย
ยังล้างว้า
ไม่เคยเจอตัวจริงครั้งหนึ่ง
อยู่มองเทพ
เอาเหรอ เขายังเรียนอยู่มั้งตอนเนี้ย
เคยเจอบังเอิญ
ไม่ไง
แล้วเรียนที่ไหนเนี่ยเรียนที่ไหน
มองเอาเขาเขามาเดินตลาดนะธรรมศาสตร์บ่อย
ไม่งั้นเจออยู่ นั่นแหละที่โคราช
เอาเหรอ
มาก อืม มาบ่อยมาก
ใช่หนูนาชอบเดินตลาดนัดธรรมศาสตร์ เดินบ่อยเลย
ผมน่าอยู่ธรรมศาสตร์ปะ
ใครเคยไปเกษตรแฟร์
สินกรม ไม่เคยว่าจะไปแต่ไม่ได้ไป
จินจินจินประกำทำทำธรรมศาสตร์ F F Y Y A F I หัว
สินกรม
V ไฟ R V I ไฟ R ปีปุ่ม
อย่าให้ร้องเพลงคณะยาวมาก
ใครไม่เคยไปเกษตรแฟร์จริงเหรอ
รู้ทำไม
เคยไปทำไมอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
เกษตรแฟร์คือ
ดีดีเนาะ
งานมอเกษตร เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวดีดีและกัดคืออะไร
ดีดีของเยอะของเขาจะแบ่งเป็นโซน
ของเยอะแล้วของอร่อยด้วย
ปูม้า
แล้วขนมเบื้องมันจะมีขนมเบื้องอยู่ร้าน
ครูมาแล้ว
ไม่เคยไปเพราะว่า
จะมีขนมเบื้องอยู่ร้านเนี่ยเป็นแบบขนมเบื้องสองอันติดกันแต่แบบครีมพูนๆอ่ะ
อืม
แล้วครีมมันอร่อยมากหวานมันมาก
หวานมัน
โคราชมีเต็มเลยงานย่ำโมเลยนะครีมแบบกินไม่ลงเยอะมาก
แม่เราชอบแบบครีมน้อยๆอ่ะ
นี่ไง
สวัสดีค่ะ
วันนี้เขามาตีสีส้มนั่นไง
ส้มดำส้มดำ
ส้มส้มส้ม
ทานข้าวได้ยังครับ
ได้แต่ส้มนี่ได้แต่สีส้ม
ส้ม